จ้าวันนี้เขาก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์แล้ววันนี้บีจะมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันจ้ะพี่น้องเก้าคันนี้เลยได้เป็นตัว Toyota Corolla Cross รุ่น 1.8 Hybrid จ้ะพี่น้องจะเป็นตัวชุดแต่ง GR Sport รอบคันเลยจ้ะและคันนี้ไม่ได้ตัวปี 2023 และไม่ได้ตัวเกียร์ออโต้พี่น้องค่าคันนี้บอกเลยว่าราคาออกห้างป้ายแดงนี่ราคาอยู่ที่1,250,000กว่าบาท แต่วันนี้พี่น้องบีมจัดราคาพิเศษให้เลยจ้าเหลือเพียงแค่ 879,000 บาทเท่านั้นจ้าบอกเลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงเป็นโอ้เป็นแสนเลยจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยู่บอกเลยว่าอย่ารอช้าคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์จ้ะไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็เลยจ้า TSIKS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้องเลยบอกเลยว่าคันนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 23-25 กิโลต่อลิตร และคันนี้พี่น้องรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้าบอกเลยว่ารับประกันสูงถึง 10 ปีกันเลยจ้าและบ่จำกัดระยะทางพี่น้องบอกเลยว่าคุ้มอีหลีจ้ามาจ้ามีจะพาเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถของคันนี้กันเลยจ้าพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็จะเป็นตัวสีขาวมุกเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้บอกเลยว่าได้เป็นตัวชุดแต่ง GR Sport มาให้รอบคันกันเลยจ้าไฟหน้าได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์ และคันนี้ได้เป็นตัวสีรมควันดำมาให้จ้าพี่น้องมีไฟ Daytime Running Light มาให้ไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้าและคันนี้เขามีเป็นตัวกล้องมองรอบคันมาให้แล้วจ้าพี่น้อง และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตร และคันนี้ได้เป็นตัวแบตเตอรี่ไฮบริดพี่น้อง และคันนี้บอกเลยว่ารับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดจากศูนย์โตโยต้า10 ปีกันเลยจ้าโดยบ่จำกัดระยะทาง และโครงสร้างตัวรถคันนี้พี่น้อง หัวน็อตบ่มีฮอยแกะฮอยไขมาเลยจ้าสติกเกอร์เดิมจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบบอกเลยว่าคันนี้เนียนกริบเลยจ้าพี่น้อง หัวน็อตบ่มีฮอยแกะฮอยไขมาเลยจ้าฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน ฝากันความร้อนพี่น้องบอกเลยว่าเนียนกริบกันเลยจ้าล้อแม็กคันนี้ก็ได้เป็นตัวล้อแม็กชุดแต่ง GR Sport มาให้ และคันนี้บอกเลยว่ากล้องมองรอบคันจ้าพี่น้องแล้วก็กระจกมองข้างมีเซ็นเซอร์มาให้นำจ้าและด้ามจับประตูพี่น้องสามารถปลดล็อกรถด้วยการสอดมือเข้าไปให้ และหัวน็อตคันนี้บ่มีฮอยแกะฮอยไขสติกเกอร์แผ่นเพจเนียนกริบทุกจุดเลยจ้าคันนี้รถปี 2023 พี่น้องบอกเลยว่ารถแค่ 2 ปีเองจ้าพี่น้อง และคันนี้เนาะจ้าฮอยตอกเมกอาร์คได้เป็นตัวฮอยตอกเมกอาร์คเดิมๆมาจากโรงงาน และคันนี้ที่สำคัญได้เป็นตัวรถบ้านมือเดียวจ้ะพี่น้องคันนี้ระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กรอบคันจ้ากล้องมองรอบคันพี่น้องคันนี้แล้วก็ตัวจอได้เป็นตัวจอเดิมโรงงาน สติกเกอร์ยังบ่ได้ลอกเลยจ้ะพี่น้อง แอร์ก็ได้เป็นตัวแอร์ออโต้ Dual Zone จ้ะกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทมาแล้วจ้ะพี่น้องคันนี้ชุดแต่ง GR Sport รอบคัน เกียร์ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้จ้ะพี่น้องเบรกมือบ่มีย้ายไปที่เท้าแทนจ้ะและตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังพี่น้อง ชุดแต่ง GR Sport รอบคันก็ได้จ้ะคันนี้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าคันนี้มีเป็นตัวหลังคาซันรูฟมาให้นำจ้ะพี่น้องบอกเลยว่าโอ้โห ผู้ใดหารถอยู่พี่น้องรถครอบครัวเนาะจ้าคันนี้ได้เลย และสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันด้านหลังด้านท้าย ไฟท้ายบ่มีรอยแตกรอยร้าวและคันนี้จะเป็นตัวชุดแต่ง GR Sport รอบคันพี่น้อง มีเป็นตัวเสาอากาศครีบฉลามมาให้สปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถ ไฟท้ายได้เป็นตัวไฟท้ายแบบสีดำรมควันพี่น้อง โลโก้สีดำรมควันสภาพสวยจ้า ชุดแต่ง GR Sport ชุดแต่งไฮบริดพี่น้องคันนี้โอ้โหโคตรโคตรคุ้ม และคันนี้พี่น้องกล้องมองมาให้รอบคันจากกล้องถอยกล้องข้างกล้องหน้ากล้องหลังมีหมด และคันนี้ได้เป็นตัวประตูไฟฟ้าสามารถเปิดได้3แบบพี่น้อง เปิดจากตัวประตูก็ได้จ้ากดจากตัวรีโมทก็ได้หรือว่าเปิดจากฝั่งคนขับก็ได้จ้าและที่เก็บของที่เก็บสัมภาระพี่น้องโคตรกว้างเลยจ้าคันนี้มีฐานรองท้ายของ Toyota Corolla Cross มาให้ตรงรุ่น ซีซอกด้านท้ายพี่น้องคันนี้หัวน็อตบ่แกะบ่ไขจ้าบอกเลยว่าคันนี้รถบ้านมือเดียว เลขไมล์50,000กว่ากิโลพี่น้องนี่ แล้วก็มีฉากกันท้ายมาให้นำจ้าแล้วก็ประตูท้ายปิดแบบไฟฟ้าพี่น้องคุ้มอีหลีและประตูท้ายเนาะจ้ามีเซ็นเซอร์กันงับมาให้นำจ้าพี่น้องบอกเลยว่าผู้ใดนั่งอยู่นี่กันงับได้แน่นอนจ้าโอ้โหระบบความปลอดภัยระบบ safety จัดเต็มคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรก4ล้อแล้วเรียบร้อย และด้ามจับประตูพี่น้องสามารถปลดล็อกรถได้จากด้ามจับประตูได้นำจ้าและคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกจัดเต็มพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันพี่น้องฝั่งซ้ายเนาะจ้าเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้นำจ้าแอร์แบ็กรอบคันไปเลยจ้าคันนี้และระบบฝั่งขวาพี่น้องมีเป็นตัวกันชนด้านหน้ามาให้แล้วก็ระบบเตือนกันเลนออกจากนอกเลนนำจ้าพี่น้องบอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นจัดเต็มเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่50,000กว่าโลเท่านั้นจ้าระบบ safety พี่น้องระบบความปลอดภัยแล้วก็โคตรประหยัดน้ำมัน ตัวเบาะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด8ทิศทางกันเลยจ้าและระบบไฟฟ้านี่บ่รวนเลยจ้าพี่น้องออปชั่นจัดเต็ม ประหยัดน้ำมันราคาโคตรถูกเลยจ้าราคาป้ายแดงนี่พี่น้องคันนี้เนาะจ้าราคาอยู่ที่1,200,000กับอีก50,000กว่าบาท แต่มื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษมาให้จ้าพี่น้อง ปี2023มื้อนี้ราคาเหลือแค่ 879,000 บาทเท่านั้นจ้าและจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่น้อง ออกป้ายแดงนี่ต้องดาวน์เนาะจ้าแต่มื้อนี้ออกคันนี้พี่น้องจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินดาวน์เลยจ้าคันนี้จัดได้เต็ม ผู้ใดสนใจสามารถติดต่อหาบีมได้เลยที่ 0635064777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @ks1234 มีแอดด้านหน้าผู้ใดสนใจฝากติดต่อหาบีมได้เลยจ้าหรือว่าสนใจเป็นตัวซื้อสด บีมพิเศษบ่บวก VAT เพิ่ม 7%จ้าพี่น้องถ้าใดสนใจอย่ารอสายดีจ้าไฮบริดปี 2023 พี่น้องรถแค่ 2 ปีเลขไมล์โคตรน้อยรถบ้านมือเดียว ออปชั่นจัดเต็มผู้ใดสนใจฝากติดต่อหาบีมได้เลยจ้าและสำหรับผู้ใดที่มาคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราที่